มาพบกับไปไหนไปกินอีกแล้วนะคะ และวันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ร้านซินจ่าว 2อาหารไทยเวียดนามค่ะ ร้านนี้จะมีเมนูเด็ดอะไรกันบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อยู่ตรงข้ามไปรษณีย์เมืองปราจีนบุรีค่ะ ติดกับปั๊มปตท.นะคะ บอกเลยว่าที่นี่นอกจากมีอาหารเวียดนามแล้วนะคะ ยังมีเมนูอาหารไทยอีสานอีกมากมายเลยค่ะ ดูเมนูสิคะ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ มีทั้งแหนมเนืองก๋วยจั๊บยวน บั่นหอย ส้มตำ ยำหมูยอ ป่อเปี๊ยะทอด ข้าวผัด ต้มยำ และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ วันนี้เราสั่งอะไรมาทานกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ จานเด็ดของวันนี้ยกให้เมนูนี้เลยค่ะ มัจฉาสองใจค่ะ เป็นปลาทอด2รสชาตินะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นปลาเรือนกล้วยไม้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นผัดฉ่านะคะ บอกเลย2รสชาติถูกใจมากๆค่ะ ผัดฉ่านะคะ รสชาติร้อนแรงถึงเครื่องมากๆค่ะ ส่วนปลาเรือนกล้วยไม้นะคะ รสชาติหวานกลมกล่อมถูกใจเด็กๆมากเลยค่ะ จานนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันนะคะ แหนมเนือง ทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มเลยค่ะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมมากๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ จานนี้แค่เห็นหอยแครงก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ บั่นหอยหมูลวกนะคะ เสิร์ฟหอยแครงมาพร้อมกับหมู3ชั้น แล้วก็เส้นหมี่แบบนี้เลยค่ะ น้ำจิ้มคือดี จานนี้ชื่อจ๋ายอทอดนะคะ ให้มาแผ่นหนาๆคำโตๆแบบนี้เลยค่ะ อร่อยเต็มคำมากๆค่ะ ยำหมูยอร้านนี้เขาเด็ดมาก นอกจากรสชาติลงตัวนะคะ หมูยอคือดี เป็นหมูยอหนังนะคะ รสชาติกรุบกรอบ ใครกินก็ติดใจค่ะ ต้องมาลองนะคะ มาซดน้ำซุปร้อนๆกันต่อนะคะ กับต้มยำกุ้งค่ะ ให้กุ้งมาตัวโตๆแบบนี้เลยค่ะ กับเห็ดเน้นๆเลยนะคะ บอกเลยว่าน้ำซุปเขาถึงเครื่องจริงๆค่ะ หอมเครื่องเทศมากๆนะคะ เผ็ดร้อนจัดจ้านเลยค่ะ ชอบมากๆเลย มาต่อกันที่ของทอดนะคะ ทั้งป่อเปี๊ยะทอด ปีกไก่ทอด เสิร์ฟมาร้อนๆเลยค่ะ บอกเลยว่าฟินมาก ถ้าใครอยากมาฟินมาอร่อยกับเรานะคะ ที่ร้านซินจ่าว 2เลยค่ะ ปักหมุดขับรถตรงมาเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของพวกเราเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ไปไหนไปกินด้วยนะคะ